เพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอส กันตพงศ์เปิดใจครั้งแรกหลังเลิกกับภรรยา จากที่คริสตี้คริสติน่านางแบบสาวชาวเยอรมัน ออกมาตอบคำถาม ใน IG Story บอกว่าตอนนี้ยังอยู่เมืองไทย และได้หย่ากับพระเอกหนุ่มหน้าเข้มเอส กันตพงศ์บำรุงรักมาสักพักใหญ่แล้ว อีกทั้งบอกว่าเคยโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน แต่เชื่อว่าคงไม่ค่อยมีคนเห็น จนกลายเป็นกระแสร้อนในโซเชียลค่ะ ล่าสุดนะคะเอส กันตพงศ์มาร่วมงานกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล ด้วยก้าวธรรมครั้งที่ 9 ประจำปี 2568 และได้ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ โดยเจ้าตัวเผยว่าได้พยายามประคับประคองสถานะครอบครัวให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้แล้ว แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ความต้องการของทั้งสองฝ่ายไม่สอดคล้องกัน เขาเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขัดขวางความต้องการของอีกฝ่าย และรู้สึกว่าต้องเคารพการตัดสินใจของอดีตภรรยา ขณะเดียวกันเอสเองกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่าผมพยายามทำหน้าที่ของผมดีที่สุดแล้วครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทำหน้าที่คุณพ่อให้ดีกว่าทำให้ดีที่สุด พร้อมระบุว่าตอนนี้ลูกสาวจะไปไปมามาและสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้คือการทำทุกอย่างเพื่อลูกสาว และคำนึงถึงความรู้สึกของลูกเป็นหลัก นอกจากนี้ยังได้กล่าวในช่วงท้ายว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ทุกคนให้กำลังใจผม เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนมีทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจ มีเรื่องอีกหลายเรื่องที่ผมไม่ต้องพูดดีกว่า พูดไปต่อให้ผมได้ประโยชน์แล้วคนอื่นเสียประโยชน์จะพูดทำไม เพราะผมคำนึงถึงความรู้สึกของลูกเป็นหลัก ทุกวันนี้ถ้าทุกคนอยากจะเข้าข้างผมหรือเข้าข้างคนอื่น หรือว่าผมว่าคนอื่นไม่โกรธเลย ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำทุกอย่างเพื่อลูกเท่านั้นครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ